เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันพุธที่ 7 พฤษภาคม 2025 หัวข้อ พระองค์ทรงสร้างพวกเขาเป็นชายและหญิง ข้อพระคำหลัก ปฐมกาล บทที่ 1 ข้อที่ 27 27 พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง อ่านพระคัมภีร์ ปฐมกาล บทที่ 1 ข้อที่ 26 ถึง 28 26 แล้วพระเจ้าตรัสว่า ให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาของเรา ตามอย่างของเรา ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในท้องฟ้าและฝูงสัตว์ใช้งาน ให้ปกครองแผ่นดินโลกทั้งหมด และสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบนแผ่นดินทั้งหมด 27 พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง 28 พระเจ้าทรงอวยพรพวกเขา ตรัสกับพวกเขาว่า จงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดิน จงมีอำนาจเหนือแผ่นดิน จงครอบครองฝูงปลาในทะเล และฝูงนกในท้องฟ้า กับสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดินทั้งหมด เนื้อหา ความวิปริตในโลกปัจจุบันทำให้ผู้คนเลิกทำสิ่งที่ปกติและยอมรับความผิดปกติว่าเป็นสิ่งปกติใหม่ ตอนนี้ ผมได้ยินเรื่องการแต่งงานระหว่างคนเพศเดียวกัน หรือระหว่างมนุษย์กับสัตว์ หรือสิ่งมีชีวิตที่เป็นวิญญาณ สิ่งนี้ทำให้ผมสงสัยว่าโลกกำลังขัดกับแผนการของพระเจ้าได้อย่างไร ในเรื่องของความสัมพันธ์และการแต่งงาน แผนการของพระเจ้าคือให้ผู้ชายแต่งงานกับผู้หญิง ความสัมพันธ์แบบโรแมนติกหรือทางเพศไม่ได้หมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนเพศเดียวกัน หรือระหว่างมนุษย์กับสัตว์ ความวิปริตทั้งหมดนี้ล้วนมาจากขุมนรก ซึ่งจะพาผู้คนไปสู่ความพินาศชั่วนิรันดร์ โปรดอย่าปล่อยให้ซาตานมาทำให้หัวของท่านปั่นป่วน ไม่ใช่เรื่องปกติที่เด็กผู้ชายจะมีความรู้สึกกับเด็กผู้ชายอีกคน หรือเด็กผู้หญิงจะมีความรู้สึกกับเด็กผู้หญิงอีกคน หากท่านกำลังดิ้นรนกับความคิดเช่นนี้ โปรดหาคำปรึกษาจากคริสเตียนที่ได้การเจิมผู้อยู่ฝ่ายวิญญาณ เพื่ออธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าอย่างแรงกล้า ท่านสามารถเขียนจดหมายและส่งถึงผมก็ได้ที่ Redemption City และผมจะอธิษฐานเผื่อท่าน ประเด็นสำคัญ การรักร่วมเพศเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ยอมรับ